วันหนึ่งประมาณ 300 บวกนะครับหลวงพ่ออันนี้ฝั่งไทยนะฝั่งเขมรเราไม่นับนะครับไม่นับมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวขั้นบันไดเราไม่นับเลยแต่ว่าฝั่งไทยนี่ไปเป็นคณะคณะโดยทุกคนมีจิตใจอันเดียวกันก็คืออยากไปหวงแหนอยากไปแสดงบอกว่านี่คือ โบราณสถานของชาติเรานะครับเพราะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติตั้งแต่ 2478 แล้วอะยาวนานมากตั้งแต่เขายังไม่ได้อิสรภาพจากเขมรมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยินดีมากๆท่านผอ.หน่องได้มา เยี่ยมพื้นที่เก่าถิ่นเก่านะครับกับพวกเราแล้วก็วันนี้เป็นโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยทำบุญใส่บาตรกับช้างทุกวันเสาร์ครับซึ่งทำมาต่อเนื่องฮะหลายหลายปีและได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อ พระครูปริยัติธรรมรงค์ท่านมาเป็นประธานทุกเสาร์เลยเว้นแต่ว่าท่านไปต่างประเทศกับไปกรุงเทพอย่างนี้ท่านก็จะให้ท่านผู้แทนเข้ามาแต่ว่าถ้าไม่ติดอะไรท่านอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ท่านก็จะมาเป็นหลักมาเป็นเมตตาให้กับพวกเราตลอดนะครับแล้วก็